ฮัลโหลค่ะ เพื่อนๆจำกันได้ไหมเนาะ <laughs> หายไปประมาณ 3 เดือน อันนี้ก็คือเรา ค่อนข้างจะยุ่งอะนะคะ เพราะว่า มีการเปลี่ยนงานด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ การสอบภาคขอด้วย ซึ่งเราก็ยังเตรียมตัวไม่ค่อยดีเช่นเคยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ยังไงเราก็สอบไปแล้วนะคะ ก็เราจะมา เล่าให้ฟังว่าการสอบภาคขอของกทมของเราเป็นวันนี้เป็นยังไงบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆท่านไหนสนใจที่อยากจะสอบเข้ารับราชการของกทมนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ จะได้มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากเรานะคะ อย่างน้อยก็ถ้าเรารู้ก่อนที่เราจะไปสนามสอบมันก็ย่อมจะดีกว่าใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็คือวันนี้นะ ก็การสอบภาคเช้าก็ 9 โมงถึงเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสนามสอบที่ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยแล้วนะ แล้วก็เราก็ไปถึงประมาณ 8 โมงกว่าๆนะคะ ก็ตอนแรกที่ไปถึงเนี่ยก็ต้อง เอา สัมภาระของพวกกระเป๋าสตางค์พวกมือถืออะไรอย่างเงี้ยไปฝากไว้ที่อีกตึกหนึ่งก่อนแล้วเขาก็จะให้ number เรามาใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็เข้าไปที่เดินไปที่ตึก ที่เราสอบแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปนะคะเราสอบอยู่ชั้น 4 นะก็ขึ้นลิฟต์ไปก็ สอบภาคเช้าก็ ไม่มีอะไรก็การสอบก็ ดำเนินไปด้วยดีนะคะ เสียอย่างเดียวมันยากไปหน่อยค่ะ <laughs> ยากไปหน่อยสำหรับคนที่เตรียมตัวมาไม่ดีอย่างเราอะนะคะ ก็โอเคก็หลังจากเที่ยงปุ๊บเขาก็ปล่อยให้ลงมาทานข้าวเลยใช่ไหมคะ ซึ่ง สวนดุสิตเนี่ยเรา เคยเข้าไป ว่ายน้ำนะคะ สมัยเด็กๆเด็กมากเลยค่ะ เด็กแบบ ประถมปลายหรือมัธยมนี่แหละค่ะ ก็เข้าไปแค่ว่ายน้ำแล้วก็คือเราไม่ได้มีโอกาสเดินเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็ เดินไปที่ เขาซื้อคูปองแล้วก็คือตรงนั้นห้องนั้นมันคนเยอะมากเลยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าไปหาที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเดินออกมา แล้วก็ เหมือนกับว่าหาที่แลกคูปองไม่เจอด้วยอะไรเงี้ย คิวก็ยาวมากด้วย แล้วมัน เขาให้เวลาพักแค่ชั่วโมงเดียวไงคะ กลัวจะทานไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเดินมาอีกที่นึงมันจะเป็น เดินเลยมานิดหน่อยอะค่ะ ก็ตรงนี้อาหารเร็วแต่ว่ารสชาติก็ไม่อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ปริมาณก็น้อยด้วย ก็คือ เรา มาถึงบ้านเนี่ยประมาณ 5 โมงเราก็แบบหิวมากแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตรงนั้นนะคะก็มันจะมีตึกที่เหมือนกับเขาอนุรักษ์ไว้อะค่ะเป็น น่าจะเป็นตึกสำนักงานของสวนดุสิตโพลอะนะคะซึ่งเป็นโพลที่ดังมากเลยใช่ไหมคะของประเทศไทยเราก็เพิ่งจะเห็นน่ะค่ะว่าสำนักงานเขาลักษณะแบบนั้นคืออนุรักษ์มากเลยแล้วก็สวยมากด้วยนะคะ แล้วก็มันจะมีลานแล้วก็มีโต๊ะไม้อยู่เยอะแยะเลยค่ะแต่คนเยอะกว่า <chuckles> ก็คือจะเป็นที่ให้นั่งทานข้าวทานน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแล้วก็ได้ที่นั่งอะนะคะแล้วก็แชร์ที่นั่งกับคนอื่น ก็โอเคทานเสร็จก็เตรียมตัวขึ้นห้องสอบเหมือนเดิมนะคะ ก็ตอนภาคบ่ายนี้คือข้อสอบไม่ค่อยยากเท่าไรนะคะก็ part แรกก็จะเป็นข้อสอบเชาวน์อะนะคะซึ่ง มันเหมือนกับว่าไม่มีผิดไม่มีถูกอะค่ะแล้วแต่ความคิดของเราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราชอบนะคะ ก็แล้วก็ part สุดท้ายก็จะเป็นข้อสอบจิตวิทยาเหมือนกับเขาก็จะให้สถานการณ์มาแล้วก็ให้ choice 1 2 3 4ใช่ไหมคะแล้วก็ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกกขคงอันไหนดีถ้าคนี่คือ เหมือนกับตัวเรามากที่สุด แล้วก็งองูเหมือนกับตัวเราน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็สามารถเลือก ความเป็นตัวเราที่ ตอนไปเจอสถานการณ์นั้นเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะคิดยังไงได้เลยอะค่ะแต่ว่า part สุดท้ายนี้ข้อสอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตั้ง60ข้อแน่ะแต่ว่าให้เวลาทำแค่20 25นาทีอะค่ะแบบรีบปั่นเลยแบบ <laughs> กลัวแบบฝนไม่ทันอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือตอนเราสอบภาคกใช่ไหมคะเราได้สอบกับคอมพิวเตอร์เราก็คลิกๆมันก็ง่ายมากคือคลิกกับเครื่องคอมไปเลยไม่ต้องมีกระดาษแต่ว่าภาคขนี่เริ่มกลับสู่ยุค Jurassic Park <laughs> ก็คือมันจะเป็นกระดาษเหมือนตอนสอบ Entrance น่ะค่ะซึ่งนานมากนานนานมากแล้วหลายสิบปีแล้วที่เราไปสอบ Entrance ประกอบกับ ชุดเครื่องแต่งกายก็เหมือนเด็กม.6 ซึ่งจะเข้าปี1ตลกมากเลยคือให้ใส่กางเกงวอร์มอะค่ะแล้วก็รองเท้าแตะคีบนะคะไม่คีบก็ได้แต่ว่าต้องเปิดหัวเปิดท้าย นะคะแต่ว่าเราซื้อเป็นรองเท้าแตะคีบแล้วก็เสื้อยืดไม่มีลวดลายเงี้ยค่ะเป็น dress code ของเขาอะนะคะก็คือทุกคน แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยนะคะแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็ตอนที่เข้าแถวก่อนกำลังจะขึ้นตึกใช่ไหมคะเขาก็จะให้เหมือนกับเราเอาไส้ของ กระเป๋ากางเกงอะค่ะออกมา <laughs> แต่ละคนก็แบบแวะออกมา คือตลกอะ ตลกมากเลย แต่แบบเราก็ไม่ได้แบบ หัวเราะอะไรหรือยิ้มอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ แต่เรารู้สึกในใจว่ามันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาคงแบบเข้มเพื่อกลัวว่าใครจะแอบเอาอะไรซุกซ่อนเข้าไปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เราว่าจริงๆมันลอกกันไม่ได้อยู่แล้ว รู้สึกว่าข้อสอบจะมี 2-3 ชุดอะค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็คือในห้องมันจะมีประมาณ 6 แถว 5 6 หรือ 6 แถวนี่แหละค่ะ แล้วก็ 5 5-6 ประมาณห้องนึงมีสอบประมาณ 30 กว่าคนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จัดที่นั่งห่างกันบ้างเลย ไม่สามารถมองเห็นอยู่ได้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็แต่ว่า เวลาตอนเย็นนี่คือได้สอบเสร็จค่อนข้าง เร็วนะคะ บ่าย 2:45 ก็สอบเสร็จกันแล้ว แล้วก็ต้องไปเข้าแถวอีกรอบค่ะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อ จะไปรับกระเป๋าสัมภาระของตัวเองคืนที่ฝากไว้ที่อีกตึกหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะเกิดการชุลมุนเพราะเขาไม่ได้แบบมีให้ เรียงคิวแบบเป็นระเบียบค่ะ เหมือนแบบ <chuckles> ใคร คือก็ไปออๆกันอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ส่งไอ้บัตรที่ อยู่กับตัวเราใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะได้ไปหาว่ากระเป๋าใบไหนที่ เลขที่บัตรตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ ถือว่าไม่นาน แล้วก็ เสร็จใช่ไหมคะ ฝนลงเม็ดนิดหน่อย ก็เอาละสิ เราก็ เฮ้ย ฝนจะตก หนักไหมเนี่ย ปรากฏว่ามันหยุดค่ะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อย แล้วก็เลย เดินออกมารอรถเมล์นะคะ ก็แต่ละคันแน่นเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าตอนเช้าอะ พูดย้อนหลังไปถึงตอนเช้า ตอนที่จะเดินเข้ามหาลัยก่อนนะคะ ก็คือมีพ่อค้าแม่ค้าเอากางเกงวอร์ม เอา เสื้อยืด รองเท้าแตะมาขายครบเซตเลยค่ะ เผื่อใครไม่ได้เตรียมมา เผื่อใครแบบ อาจจะใส่มาผิดระเบียบอะไรเงี้ยนะคะ พ่อค้าหัวใสมากเลยค่ะ สมัยนี้เนาะ น้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะว่า เขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว ทุกๆเดือน ทุกๆปีว่าจะมีคนมาสอบเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ สอบราชการเงี้ยค่ะ เนาะ นี่แหละค่ะ ก็ เป็นเหตุการณ์ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวาย ในการไปสอบภาคขอของกทม.ของเราอะนะคะ ก็รอลุ้นประมาณวันที่ 17 นี่แหละค่ะ ก็จะทราบผลแล้วว่า เราจะได้ไปต่อหรือไม่อะนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยลุ้นไปกับเราหน่อยนะคะ บ๊ายบาย